อ่ะผมมามาขึ้นเนิน เนินอย่างนี้นะฮะลูกค้าเนี่ยฮะ เนินถ้ามันเอียงเนี่ย แล้วเราขับขี่เงี้ยถ้าฐานล้อแคบเนี่ยจะอันตรายนิดนึงรถอาจจะพลิกได้นะครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องกลัวครับตัวนี้ฐานกว้างมากนะฮะยืดออกไปจากตัวรถเนี่ยนะฮะ เนี่ย สวัสดีครับจากร้าน EV PROSHOP นะครับ วันนี้ร้าน EV PROSHOP ก็มีรถรุ่นใหม่มาอีกแล้วนะครับ จะเป็นรถสองตอนมีหลังคานะครับเป็นรถสามล้อนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันเลยครับอันนี้นะฮะรุ่นใหม่มาแล้วนะครับอันนี้ จะเป็น รุ่นเก่านิดนึงนะฮะตัวนี้คือถ้าอยู่ในเว็บไซต์เราก่อนหน้านี้จะ ชื่อว่า EV G หก นะครับ นะฮะแล้วตัวใหม่เข้ามานะฮะมีทั้งหมดห้าสีแต่เรามาเรียงให้ดูก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็คือสี่สีนะครับ ตัวนี้ มีชื่อรุ่นว่า EV G เจ็ด นะครับก็คือใหม่กว่า จี หก ขึ้นมา อัปเดตขึ้นมา ดีกว่ายังไงมาเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับอันนี้สีเขียวนะครับสีชมพูสีฟ้า สีม่วงนะครับแล้วก็มีอีกสีหนึ่งจะเป็นสีครีมนะครับ นะตอนนี้จะมีอยู่ประมาณห้าสีนะครับ อ่ะผมพามาดูด้านหลังเนี่ยเห็นชัดเลย เนี่ยจะเป็นแบบนี้ดูดูท้ายเห็นเห็นเลยนะครับท้ายนี่เล็กกว่าเยอะนะครับ ฐานล้อเล็กกว่าเยอะนะฮะ พอมาปรับเป็น จี เจ็ด ปุ๊บโอ้โหกว้างเลยเท่ากับรุ่นตัวท็อป ประมาณรุ่นตัวท็อปตัว จี สิบห้า เลยนะฮะ G ใหญ่กว่า จี เก้า อีกนะฮะตัวนี้ก็คือขยายเป็นคล้ายๆกับตัว จี สิบห้า ที่ฐานล้อกว้างๆเลยนะฮะ ก็คือล้อไม่สามารถอยู่ในตัวถังได้แล้วนะครับฐานกว้างก็คือข้อดีของเขาครับเวลาเราขับเข้าโค้ง เร็วนิดนึงมันจะไม่ยกนะฮะการทรงตัวก็จะดีนะครับ อันนี้ก็คือใช้งานดีขึ้นแน่นอนนะฮะ ตัวเบาะนะครับตัวเบาะก็คือ จะตามชุดสีเลยนะครับ อย่างสีเขียวตัวเบาะก็ออกสีเขียวนะฮะ โอเค อ่ะจะได้ดูชัดๆนะครับ นะฮะ ชุดสี สีเนียนเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของหน้าจอ นะฮะ พอเปิดสวิตช์ขึ้นมาหน้าจอก็ จะขึ้นมาโชว์แบบนี้นะครับ อ่า ก่อนใช้งานเราก็กำเบรกครั้งหนึ่งนะฮะ ขึ้น ready นะครับ ก็สามารถขับขี่ได้ นะครับ ปุ่มที่แฮนด์ก็จะเหมือนรถสามล้อทั่วๆไปนะฮะ ก็คือมี D เดินหน้า R ถอยหลัง R มีเสียงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม จะเป็นปุ่มล็อกความเร็วนะฮะ พอปรับสอง หน้าจอก็จะเปลี่ยนเลขสองนะฮะ ตรงนี้จะเป็นเกียร์นะครับ เป็นล็อกความเร็วนะฮะ เกียร์ตัวนี้ก็คือใช้ตัวกล่องควบคุมนะฮะ เป็นตัวควบคุมความเร็วนะครับ อันนี้เบอร์สามนะครับ เบอร์สามปกติก็จะวิ่งอยู่ประมาณสัก อ่าสามสิบกว่าสี่สิบนะฮะ อันนี้เป็นไฟสูงไฟต่ำ นะฮะ ไฟเลี้ยว ก็มีแต่ โอเค แล้วก็ตัวนี้กุญแจนะฮะ กุญแจให้มีมาให้สองดอก รีโมทสองชุดนะครับ ตัวนี้มี smart key เหมือนกันนะฮะ smart key คือกดปุ่มสายฟ้าสองครั้ง ต่อเนื่องกันนะฮะ หน้าจอติดขับขี่ได้เลยนะครับ ใช้งานเสร็จ ปลดล็อกปุ๊บ เนี่ยนะฮะ มันจะมีเสียงดังปิ๊บครั้งหนึ่ง ถ้ามีการเข็น อ่า มันก็จะร้องนะฮะ กันขโมยก็จะทำงาน นะครับ นะฮะ ถ้ากันขโมยทำงานแล้วนะครับ รถจะเข็นไม่ค่อยไปนะครับ โอเค เรากดปุ่มปลดล็อกครั้งหนึ่งนะครับ กันขโมยหาย โอเค เราสามารถใช้กุญแจนะครับ ล็อกคอได้นะครับ รุ่นนี้ ก็คือหันเอียงไว้ฝั่งหนึ่งนิดนึงนะฮะ กดเข้าไปนะฮะ ปิดสวิตช์แล้วก็กดเข้าไปนิดหนึ่งนะฮะ เหมือนมอไซค์เลยนะฮะ ก็จะล็อกคอ นะครับ เกียร์ slow เกียร์ slow นะครับ ปกติตำแหน่งเกียร์ high จะอยู่ด้านบนนะครับ ตำแหน่งด้านล่าง จะเป็นเกียร์ slow เอาไว้ช่วย ขึ้นทางลาดชันที่แบบค่อนข้างชันดูแล้วกำลังรถเราไม่ถึง สะพานชันมากๆ แล้วบางทีนั่งกันหลายคนนะฮะ อาจจะต้องจอดรถนะครับ แล้วก็ ดันไปเป็นเกียร์ low นะฮะ รถก็จะค่อยๆเคลื่อนช้าๆนิดหนึ่งนะครับ เบรกมือจะอยู่ฝั่งด้านขวา ยกขึ้นมากันรถไหลนะครับ แต่ถ้า จะเอาลงนะครับก็คือต้อง จับขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้นมานิดนึงนะฮะ แล้วก็กดปุ่มแล้วก็จะลงนะครับ ก็จะลงง่ายนะฮะ ใต้เบาะมีอะไรนะฮะ อันนี้เป็นใต้เบาะเป็นกล่องควบคุมอยู่นี่นะครับ รุ่นนี้กล่องควบคุมอยู่ใต้เบาะนี้เลยนะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้สเปครถนะฮะ จะแบตเตอรี่ หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะฮะ แล้วก็มอเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ นะครับ มันขึ้นมานี่ฮะ ที่เก็บของจะประมาณนี้ จะค่อนข้างกว้างนะครับ ตามที่นั่งเลย นะครับ คนหลังนั่งเป็นไงอ่ะผมนั่งให้ดู อ่าคนหลังนั่งสบายนะครับ ขาอยู่ประมาณนี้ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะ การทรงตัวเราก็จะรู้สึก โอเคนะครับ ถ้าฐานแคบต้องระวังถ้าขึ้นเนินแบบนี้นะครับ โอเค ล้อนะฮะจะเป็นล้อสิบนิ้วนะฮะล้อใหญ่นะครับ ล้อกับยางนะฮะจะเป็นไซส์สิบนิ้วนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะฮะสนใจติดต่อทางร้าน EV PROSHOP นะครับ search ได้เลยนะครับ EV PROSHOP นะฮะในเว็บไซต์นะครับขึ้นเลยนะครับหรือถ้าลูกค้าสะดวกโทร ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า สี่ หก ห้า หก สอง EV PROSHOP ขอบคุณมากครับ